มีหนึ่งเคล็ดลับของคนรวยนะที่จะมาแบ่งปันกัน นั่นก็คือว่าคนรวยเนี่ยเขามักจะนิยมนะลงทุนในสิ่งนี้ที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ จะสังเกตเราจะเห็นนะคะว่าคนรวยเนี่ยทุกวันนี้นะคะคือเวลาเขาจะซื้อนะหรือลงทุนอสังหาไม่ว่าหุ้นกองทุนนู่นนี่นั่นนะคะ สิ่งที่เขาลงทุนไปนั้น เขาจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ได้กลับมาเพราะเงิน หรือจะเป็นเพราะจะได้ธุรกิจเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญ แต่เขาลงทุนไปเพราะมันเกิดความคุ้มค่า คุ้มค่าทางจิตใจ นั่นก็คือว่าเป็นเรื่องของความสุขที่วันนี้เขาได้เห็นคนในครอบครัวของเขานั้นยิ้มได้และมีความสุขกันทั้งครอบครัว มันจะทำให้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนในครอบครัวมีความสุขบางทีนะคะอาจจะทำให้หลายๆคนนั้นนะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นมันก็เป็นไปได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่นะคะดังนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าคนรวยที่เขาเวลาซื้ออสังหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มักจะลงทุนแล้วเขามักจะเขาซื้อความสุขนั่นเองนะคะทุกคนไม่ได้ซื้อว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วเก็บไว้ทำกำไรนู่นนี่นั่นอันนั้นอาจจะเป็นประเด็นหลังๆแต่ประเด็นหลักๆลึกก็คือว่าลงทุนความสุขนั่นเองเพื่อคนในครอบครัวจะได้มีความสุขนี่คือนะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ควายนำมาแบ่งปันนะคะว่าวันนี้คนรวยเนี่ยนิยมลงทุนสิ่งนี้มากที่สุดนั่นคือความสุขนั่นเองนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันออกไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของอสังหาไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะสนใจเรื่องการลงทุนก็เช่นเดียวกันยินดีให้คำปรึกษานะคะและบริการรับขายฝากนะที่ดินกรุงเทพหรือปริมณฑลที่สวยๆนะฝากมาได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของต่างจังหวัดก็ยินดีนะคะฝากติดตามกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ